จริงใครคู่จิ้นกันจ้าเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ผมว่า คู่จริงน่าจะเป็นทางนู้นแน่เลยครับ
เออ
แต่ที่จริงพี่เนี่ยลุ้นให้คู่นี้เป็นคู่จริงบ้างนะคะ
วิดวิววิดวิว
ยังไง
เป็นไปได้ไหมคะ
เออ
ไปที่คำถามถัดไปดีกว่าครับ
บอกว่า
แซวครับแซวเล่นครับ
เออน่ารักดี
น่ารัก
หลายๆคนก็ลุ้นไงอยากให้คู่นู้นเป็นคู่จริงบ้าง อะไรประมาณนี้ นี่นะฉันอะไร
ผมว่าสองอันเนี้ยดูยูนิเซ็กอยู่หมายถึงว่าผู้ชายดูพวกเราดูใช้ได้ครับ คุณเลือกไปไหน
อันนี้ด้วยกันพี่
ผมโอ้มันเล็กไปมันจะไปใส่อะไรสีมันสวยอ่ะนอกนี้มันสีแดงอ่ะ
แต่ของคุณก็เยอะนะ
ผมว่าใหญ่หน่อยดีกว่า ได้ครับ คำตอบของผมสองคนคือ ใบนี้ครับผม ไม่น่ายากผมว่าจริงๆเราแต่งตัวคล้ายกันอยู่ ลองดู ไม่น่ายากผมว่าจริงๆเราแต่งตัวคล้ายกันอยู่ ลองดู
마음속에 사랑해 내 본능이 고백 빨리 하라 해 내 주위를 둘러싼 수많은 경쟁
มากมายเลยครับ เริ่มจากแหวนของผมก่อนนะครับรีมากมายเลยครับ เริ่มจากแหวน